ทำไมเศรษฐกิจถดถอยแต่ของใช้ยังแพงขึ้นเรื่อยๆ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาเปิดข่าว เห็นนักวิเคราะห์ออกมาพูดว่า เศรษฐกิจไทยกำลังถดถอย บริษัทปิดกิจการ คนตกงานเพิ่มขึ้น การลงทุนต่างชาติก็ลดลง แต่พอเราเดินไปตลาดสดหรือห้างสรรพสินค้า กลับเจอราคาของใช้ที่แพงขึ้นกว่าเดิมทุกครั้ง ข้าวถุงแพงขึ้น ไข่ไก่ขึ้นราคา หมู ไก่ ผัก ผลไม้ก็แพงตามไปหมด แม้แต่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สก็ไม่เคยลง ตรงกันข้ามกลับสูงขึ้นจนหลายครอบครัวรู้สึกว่า เงินเดือนที่เคยพอใช้ กลายเป็นไม่พอใช้ทันที ความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เจอนะครับ แต่เป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่เผชิญอยู่จริง ๆ หลายคนบ่นว่าเหมือนเงินหายไปครึ่งหนึ่ง ทั้งที่รายได้เท่าเดิม เงินเดือนยังคงที่โบนัสไม่มีเพิ่ม แต่ราคาข้าวของกลับขยับขึ้นทุกเดือน หลายครอบครัวเริ่มต้องลดเมนูอาหารในบ้าน เลือกซื้อของถูกลง หรือแม้กระทั่งหันไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อประคองชีวิต สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าค่าครองชีพกำลังบีบคั้นคนทำงานทุกระดับ ตั้งแต่พนักงานออฟฟิศ แม่ค้า พ่อค้า ไปจนถึงเกษตรกรในชนบท คำถามคือ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเวลาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี ทุกอย่างควรจะถูกลง เพื่อให้คนซื้อได้มากขึ้น แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ของใช้แพงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับไม่สนใจเลยว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะแย่แค่ไหน คำตอบนั้นซับซ้อนและมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวพันกัน ตั้งแต่ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เงินเฟ้อที่กดดันอย่างต่อเนื่อง ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง จนถึงโครงสร้างตลาดที่ผูกขาด รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าจำเป็นได้ คลิปนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทีละประเด็น ว่าทำไมเศรษฐกิจถึงถดถอย แต่ของใช้ยังแพงขึ้นเรื่อยๆ และสำคัญกว่านั้นคือ เราจะปรับตัวอย่างไรให้รอดพ้นจากแรงกดดันค่าครองชีพที่หนักขึ้นทุกปี ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าไม่พอใช้เหมือนเมื่อก่อน อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟัง อาจเป็นคำอธิบายที่ทำให้คุณเข้าใจโลกการเงินมากขึ้น และพร้อมที่จะหาทางออกไปด้วยกัน
หนึ่ง เศรษฐกิจถดถอยไม่ใช่ว่าทุกอย่างถูกลงเสมอไป เวลาคนส่วนใหญ่ได้ยินคำว่า เศรษฐกิจถดถอย มักจะนึกภาพว่าทุกอย่างควรจะถูกลง ร้านค้าจะต้องลดราคาเพื่อดึงลูกค้าออกมาใช้จ่าย และสินค้าต่างๆ ควรจะหาซื้อได้ง่ายขึ้น เพราะกำลังซื้อลดลง แต่ความจริงแล้วกลไกของเศรษฐกิจไม่ได้ทำงานตรงไปตรงมาแบบนั้นเสมอไป ในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้าม คือเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นต่อเนื่อง เหตุผลแรกคือ ต้นทุนการผลิตไม่เคยหยุดนิ่ง แม้เศรษฐกิจโดยรวมจะแย่ลง แต่ราคาน้ำมัน ค่าไฟฟ้า ค่าขนส่ง หรือแม้แต่ค่าแรงของคนงานก็ไม่ได้ลดลงตามความถดถอยของเศรษฐกิจ กลับกัน หลายอย่างยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น ต้นทุนขนส่งสินค้าเกือบทุกประเภทในประเทศก็เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ ร้านค้าและผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องผลักภาระต้นทุนนี้มาที่ผู้บริโภค ไม่เช่นนั้นก็อาจไม่สามารถอยู่รอดได้ อีกประเด็นสำคัญคือ ความจำเป็นในการบริโภคสินค้า ของบางอย่างไม่สามารถลดได้แม้เศรษฐกิจจะถดถอย เช่นอาหาร น้ำมันเชื้อเพลิง ค่าเช่าบ้าน ค่าไฟฟ้า ผู้บริโภคยังจำเป็นต้องใช้และยังต้องจ่าย แม้รายได้จะลดลงก็ตาม เมื่อความต้องการยังคงอยู่ ราคาจึงไม่ได้ปรับลดลงตามกำลังซื้อโดยรวม และในบางกรณี ราคายังถูกปรับขึ้น เพราะต้นทุนด้านอื่น ๆ เพิ่มขึ้นพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเงินเฟ้อต้นทุน cost push inflation ที่ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้เศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ถ้าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต เช่นอาหารสัตว์ ปุ๋ย หรือพลังงานแพงขึ้น ผู้ผลิตก็ไม่สามารถขายสินค้าถูกลงได้ เพราะจะขาดทุนทันที สิ่งนี้ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ รายได้ลดลง แต่ทำไมของใช้ยังแพงขึ้นเรื่อยๆ เราจึงเห็นภาพที่ดูขัดแย้งกัน เศรษฐกิจตกต่ำ แต่ราคาของไม่ตกตาม ที่เป็นเช่นนี้เพราะโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจจริง ๆ ซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก ไม่ได้มีแค่ คนซื้อน้อยเท่ากับของถูกลง แต่ยังมีปัจจัยด้านต้นทุน ความจำเป็นและโครงสร้างตลาดที่เข้ามากำหนดราคาอยู่เสมอ
สอง เงินเฟ้อที่ไม่รอใคร หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ของใช้ยังแพงขึ้นเรื่อยๆ แม้เศรษฐกิจจะถดถอย ก็คือเงินเฟ้อหรือ inflation ซึ่งเป็นเหมือนเงาที่ตามติดชีวิตของทุกคนแบบไม่รอใครเลย เงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้าและบริการโดยรวมในระบบเศรษฐกิจสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มูลค่าเงินที่เราถืออยู่ลดลง ซื้อของได้น้อยลง ทั้งๆที่จำนวนเงินในกระเป๋ายังเท่าเดิม เงินเฟ้อมีหลายประเภท แต่สิ่งที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่มาก คือเงินเฟ้อต้นทุน หรือ cost push inflation กล่าวคือ ราคาสินค้าสูงขึ้น เพราะต้นทุนการผลิตแพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน วัตถุดิบ อาหารสัตว์ ปุ๋ยเคมี หรือแม้แต่ค่าขนส่ง เมื่อต้นทุนสูงขึ้น ผู้ผลิตก็จำเป็นต้องปรับราคาขายขึ้น ไม่เช่นนั้นจะขาดทุนและไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ตัวอย่างง่ายๆ หากราคาข้าวโพดหรือถั่วเหลืองที่ใช้ทำอาหารสัตว์ในตลาดโลกสูงขึ้น ต้นทุนการเลี้ยงหมูหรือไก่ก็สูงขึ้นตาม เมื่อส่งต่อมายังผู้บริโภค ราคาหมูและไก่ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องแพงขึ้นเช่นเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่เราเห็นทุกวันเวลามีข่าวว่า ราคาไข่ไก่ขึ้นอีกฟองละ สิบ สตางค์หรือหมูแพง ซึ่งไม่ได้เกิดจากความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น แต่เกิดจากต้นทุนการผลิตที่ขยับสูงขึ้นนั่นเอง อีกมุมหนึ่งคือ เงินเฟ้อความต้องการ หรือ demand pull inflation แม้เศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัว แต่ในบางกลุ่มสินค้ายังมีความต้องการสูง เช่นสินค้าบริโภคประจำวัน หรือสินค้าในช่วงเทศกาล เมื่อความต้องการสูงกว่าปริมาณสินค้า ราคาก็ยังมีแนวโน้มปรับขึ้นต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันมากขึ้นก็คือ รายได้ไม่ได้เพิ่มตามเงินเฟ้อ ไม่มีบริษัทไหนกล้าขึ้นเงินเดือน เพราะเศรษฐกิจซบเซา ผลคือประชาชนต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกเดือน ทั้งที่รายได้เท่าเดิม ภาวะนี้จึงถูกเรียกว่า เงินเฟ้อที่กัดกินชีวิต เพราะมันทำให้คนรู้สึกจนลงเรื่อยๆ แม้ยังทำงานเหมือนเดิมก็ตาม ดังนั้น แม้เศรษฐกิจจะไม่ดี แต่เงินเฟ้อก็ไม่ได้หยุดรอใคร และยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาสินค้าพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สาม ค่าเงินบาทและผลต่อชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ของใช้แพงขึ้นเรื่อยๆ แม้เศรษฐกิจถดถอย ก็คือค่าเงินบาทที่ผันผวน โดยเฉพาะในช่วงที่เงินบาทอ่อนค่า ซึ่งหมายความว่าต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการแลกเงินดอลลาร์หนึ่งหน่วย ปัญหานี้กระทบต่อคนไทยทุกระดับ แม้เราจะไม่ได้ไปจับเงินดอลลาร์โดยตรง แต่ในความจริงเศรษฐกิจไทยพึ่งพาการนำเข้ามากกว่าที่หลายคนคิด ตัวอย่างเช่น น้ำมันดิบ ซึ่งไทยต้องนำเข้าจำนวนมาก หากเงินบาทอ่อนจาก สามสิบ บาทต่อดอลลาร์ ไปเป็น สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์ ต้นทุนนำเข้าจะเพิ่มขึ้นทันทีถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์คือราคาน้ำมันขายปลีกภายในประเทศสูงขึ้น และเมื่อน้ำมันแพง ค่าขนส่งสินค้าทุกชนิดก็แพงขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นผักในตลาด เนื้อสัตว์ หรือแม้แต่ค่ารถโดยสารที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่น้ำมันเท่านั้น แต่วัตถุดิบและอะไหล่เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตสินค้าในประเทศจำนวนมาก ก็นำเข้ามาจากต่างประเทศ เมื่อค่าเงินบาทอ่อน ผู้ประกอบการต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อซื้อมาวัตถุดิบเหล่านี้ทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น และสุดท้ายราคาสินค้าก็ถูกปรับขึ้นในตลาด อีกจุดที่กระทบคือหนี้ต่างประเทศ ทั้งหนี้ของรัฐบาลและหนี้ของเอกชน หากกู้เงินเป็นดอลลาร์ไว้ พอเงินบาทอ่อนก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการชำระหนี้ดอลลาร์ เท่ากับว่าภาระหนี้เพิ่มขึ้นทันที สิ่งนี้ส่งผลต่อการจัดการงบประมาณของประเทศ และอาจสะท้อนมาถึงประชาชนในรูปแบบภาษี หรือค่าบริการสาธารณะที่สูงขึ้น แม้แต่สินค้าที่เราคิดว่าผลิตในประเทศก็ไม่ได้รอด เพราะห่วงโซ่อุปทานในโลกเชื่อมโยงกันหมด ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงไก่ในประเทศยังต้องพึ่งอาหารสัตว์ที่นำเข้าบางส่วน เมื่อค่าเงินอ่อน ราคาต้นทุนก็เพิ่มขึ้น แล้วราคาขายปลีกในตลาดก็สูงขึ้นตามไป ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาท แม้ดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้วส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นค่ารถ ค่าอาหาร หรือของใช้จำเป็นในบ้าน และนี่ก็คืออีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้เศรษฐกิจโดยรวมจะชะลอตัว
สี่ โครงสร้างตลาดและการผูกขาด อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาของใช้ยังคงสูง แม้เศรษฐกิจจะถดถอย ก็คือโครงสร้างตลาดและการผูกขาดของสินค้าและบริการบางประเภท ในทางเศรษฐศาสตร์เมื่อมีการแข่งขันสูง บริษัทต่างๆ จะต้องแข่งขันด้านราคา คุณภาพและบริการ เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่เมื่อสินค้าบางอย่างถูกควบคุมโดยผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่ราย หรืออยู่ในระบบที่กึ่งผูกขาด ผู้บริโภคก็แทบไม่มีทางเลือก นั่นหมายความว่าราคาจะไม่ลดลงง่ายๆ ต่อให้กำลังซื้อของคนทั่วไปจะลดลงก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น พลังงานและเชื้อเพลิง ราคาน้ำมัน ก๊าซหุงต้ม หรือค่าไฟฟ้า มักจะถูกกำหนดโดยโครงสร้างการผลิต และนโยบายของรัฐ รวมถึงบริษัทขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่ง เมื่อราคาต้นทุนเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ราคาขายปลีกก็มักจะถูกปรับขึ้นตาม แต่เมื่อถึงเวลาต้นทุนลดลง กลับไม่ได้เห็นราคาลดลงในอัตราเดียวกัน เหตุผลก็เพราะผู้บริโภคไม่มีทางเลือกอื่น และยังต้องใช้สินค้าเหล่านี้อยู่ทุกวัน อีกตัวอย่างหนึ่งคือ สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เช่นนม น้ำดื่ม น้ำตาล หรือแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แบรนด์ใหญ่เพียงไม่กี่เจ้ามีส่วนแบ่งการตลาดสูง ทำให้สามารถกำหนดราคาได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแข่งขันมากนัก ผู้บริโภคจึงถูกบังคับให้ยอมรับราคา แม้จะรู้สึกว่าแพงกว่าที่ควรจะเป็น สิ่งนี้สะท้อนถึงปัญหาการแข่งขันที่ไม่สมบูรณ์ หรือ imperfect competition ในระบบเศรษฐกิจไทย แม้จะมีหน่วยงานกำกับดูแล แต่ความจริงคือหลายตลาดยังอยู่ในลักษณะกึ่งผูกขาด และผู้บริโภคไม่สามารถต่อรองได้ ต่างจากตลาดที่มีผู้เล่นจำนวนมาก ซึ่งราคาจะปรับขึ้นลงตามความต้องการอย่างแท้จริง การผูกขาดยังทำให้เกิดพฤติกรรมที่เรียกว่า ราคาไม่ยืดหยุ่นต่อภาวะเศรษฐกิจ กล่าวคือ แม้เศรษฐกิจถดถอยและผู้บริโภคมีรายได้น้อยลง ราคาสินค้าจำเป็นก็ไม่ได้ปรับลงตาม เพราะผู้ขายรู้ว่าคนยังต้องซื้อ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า โครงสร้างตลาดและการผูกขาดมีบทบาทสำคัญต่อค่าครองชีพ คนทั่วไปจึงต้องเผชิญกับราคาที่สูงอย่างต่อเนื่อง แม้เศรษฐกิจโดยรวมจะซบเซา
ห้า. พฤติกรรมผู้บริโภคที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้เศรษฐกิจจะถดถอย รายได้ของหลายครอบครัวลดลง แต่ก็มีสินค้าหลายอย่างที่ผู้บริโภคไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นี่คืออีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาของใช้ยังคงสูง และแทบไม่เคยปรับลดลง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำมันเชื้อเพลิง ค่ายา หรือค่าสาธารณูปโภค เพราะสิ่งเหล่านี้คือความจำเป็น ไม่ใช่ความต้องการ การบริโภคจึงแทบไม่ลดลง แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจย่ำแย่ ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเป็นสินค้าอุปสงค์ไม่มีความยืดหยุ่น หรือ inelastic demand หมายความว่าต่อให้ราคาขึ้น ผู้บริโภคก็ยังต้องซื้ออยู่ดี เพราะการหยุดซื้อไม่ใช่ทางเลือก เช่น หากไข่ไก่แพงขึ้น หนึ่ง ฟองละ ยี่สิบ สตางค์ คนก็ยังต้องซื้อ เพราะเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกที่สุดในครัวเรือน หรือแม้แต่น้ำมันรถ แม้ราคาจะขึ้นสูง คนก็ยังต้องเติมเพื่อเดินทางไปทำงานหรือประกอบอาชีพ อีกปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือ shrinkflation หรือลดปริมาณแต่ขายราคาเท่าเดิม ผู้ผลิตบางรายเลือกที่จะไม่ขึ้นราคาแบบตรงๆ แต่ปรับลดขนาดบรรจุภัณฑ์แทน เช่น ขนมถุงเล็กลง น้ำดื่มปริมาณน้อยลง หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางยี่ห้อ ให้เครื่องปรุงน้อยลง แต่ราคายังคงเดิม วิธีนี้ทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากไม่รู้สึกทันที แต่จริงๆ แล้วก็คือการขึ้นราคาทางอ้อม นอกจากนี้ พฤติกรรมของผู้บริโภคเองก็มักจะยอมรับราคาใหม่ๆ ได้ง่ายกว่าที่คิด ยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกที่น้ำมันขึ้นราคา คนอาจจะบ่นกันมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็เริ่มชินและยังคงซื้อตามปกติ พอราคาลงมาเพียงเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าถูกลง ทั้งที่จริงแล้วยังแพงกว่าก่อนขึ้นราคาเสียอีก ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าพฤติกรรมผู้บริโภคคือแรงผลักดันที่ทำให้ราคาสินค้าจำเป็นไม่เคยลงต่ำ แม้เศรษฐกิจจะชะลอตัว เพราะในที่สุดแล้ว คนก็ยังต้องซื้ออยู่ดี ผู้ประกอบการจึงมั่นใจว่าการปรับราคาขึ้นจะไม่ทำให้ความต้องการหายไป
หก. ทำไมเงินเดือนเราไม่ขึ้นตาม อีกหนึ่งความจริงที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าชีวิตลำบากกว่าเดิม แม้ยังทำงานเท่าเดิม ก็คือ เงินเดือนหรือรายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามค่าครองชีพ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายครอบครัวรู้สึกว่าจนลงทั้งที่จำนวนเงินที่ได้รับในแต่ละเดือนเท่าเดิม ความจริงแล้ว ปัญหานี้เกิดจากหลายปัจจัยที่ซ้อนทับกัน อันดับแรกคือสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่ถดถอยทำให้บริษัทและผู้ประกอบการไม่กล้าเพิ่มค่าใช้จ่ายคงที่อย่างเงินเดือน เพราะเกรงว่าจะกระทบกำไรหรือเสี่ยงขาดทุน หลายบริษัทเลือกที่จะตรึงเงินเดือนไว้ในระดับเดิม แม้ราคาสินค้าจะสูงขึ้น ขณะเดียวกันยังมีการลดโบนัส ตัด โอ ที หรือเลิกจ้างพนักงานบางส่วนเพื่อประหยัดต้นทุน สิ่งเหล่านี้ทำให้รายได้รวมของครอบครัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ปัจจัยถัดมาคือประสิทธิภาพแรงงานและโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่โตช้ากว่าความเป็นจริง เมื่อประเทศไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากแรงงานได้มาก รายได้แรงงานก็ไม่ขยับขึ้นตามเงินเฟ้อ ส่งผลให้ค่าจ้างแท้จริง หรือ real wage ลดลง นั่นหมายความว่า แม้คุณได้เงินเดือนเท่าเดิม แต่สิ่งที่ซื้อได้กลับน้อยลงทุกปี อีกประเด็นที่หลายคนอาจไม่ทันคิดคือ ความไม่สมดุลของตลาดแรงงาน ปัจจุบันแรงงานในหลายอุตสาหกรรมมีมากกว่าความต้องการของตลาดทำให้นายจ้างมีอำนาจต่อรองสูง ไม่จำเป็นต้องขึ้นเงินเดือนเพื่อดึงดูดพนักงานใหม่ ผลลัพธ์คือ ค่าจ้างเฉลี่ยแทบไม่เปลี่ยน แม้ค่าครองชีพจะพุ่งสูงขึ้นก็ตาม สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า เงินเฟ้อความรู้สึก หรือ perceived inflation ประชาชนส่วนใหญ่สัมผัสได้ทันทีว่าเงินไม่พอใช้ แม้ไม่ได้มีการปรับตัวเลขเงินเฟ้อสูงมากนัก แต่เพราะรายได้ไม่โต ในขณะที่รายจ่ายโตทุกเดือน ความรู้สึกจนลงจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรง นี่คือสาเหตุว่าทำไมคนจำนวนมากรู้สึกเหนื่อยและกดดัน แม้ทำงานหนักเท่าเดิม เพราะรายได้ไม่วิ่งตามค่าครองชีพเลย
เจ็ด แล้วเราควรปรับตัวอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้วว่าเศรษฐกิจถดถอย แต่ของใช้ยังแพงขึ้นเป็นเพราะอะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะปรับตัวอย่างไร เพื่อให้รอดพ้นจากแรงกดดันค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกปี ความจริงคือ เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยใหญ่ ๆ อย่างราคาน้ำมัน ค่าเงินบาท หรือโครงสร้างตลาดได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือ การเงินและพฤติกรรมของตัวเอง อันดับแรกคือ ใช้จ่ายอย่างมีสติ แยกความต้องการออกจากความจำเป็นให้ชัด อย่าซื้อเพียงเพราะโปรโมชั่น หรืออารมณ์ชั่ววูบ ลองจดรายจ่ายทุกวันเพื่อดูว่าเงินรั่วไหลไปตรงไหนบ้าง แล้วค่อยปรับลดสิ่งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ต่อมาคือการออมเงินแม้เพียงเล็กน้อย หลายคนคิดว่าต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่มออม แต่จริงๆ แล้ว แม้เก็บเพียงวันละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท ก็สามารถสร้างเงินก้อนได้เมื่อทำต่อเนื่อง หลักการคือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าจำนวน เพราะการมีเงินออมเล็กๆ จะช่วยให้เราไม่ต้องกู้หนี้เมื่อต้องเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การหารายได้เสริม อย่าพึ่งพาแค่เงินเดือนเดียว เพราะในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งสูง รายได้เสริมคือเกราะป้องกันชั้นดี เราอาจขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ ทำคอนเทนต์ หรือแม้แต่ลงทุนเล็กๆ ในสินทรัพย์ที่เหมาะกับตัวเอง การมีหลายช่องทางรายได้ช่วยกระจายความเสี่ยง และทำให้เรามีโอกาสยืนหยัดได้แม้เศรษฐกิจแย่
นอกจากนี้อย่าลืมลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเอง เพราะโลกเปลี่ยนเร็ว ใครที่พัฒนาทักษะใหม่ๆ ได้เสมอ จะมีโอกาสเติบโตและต่อรองรายได้มากขึ้น การเรียนรู้เรื่องการเงิน การลงทุน หรือทักษะดิจิทัล จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด สุดท้ายคือ ปรับมุมมองต่อวิกฤต แทนที่จะมองว่าทุกอย่างคือความลำบาก ลองมองว่านี่คือโอกาสในการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ใครที่เริ่มวางแผนและปรับตัวได้เร็ว จะเป็นผู้ได้ประโยชน์ในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือแนวทางที่เราสามารถทำได้ทันที เพื่อไม่ให้ค่าครองชีพที่สูงขึ้น กลายเป็นกำแพงกั้นชีวิตเรา